สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมนูก้อยหอยนะคะพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องใส่มะนาวพี่น้อง บีบมะนาวลงไปพี่น้องมะนาว มะนาวพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ตามด้วยพริก วันนี้ก้อยหอยพี่น้องก้อยหอยกินยามแลงพี่น้องก้อยหอย พริก ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่น้อง ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้าจ้ะ ตามด้วยผักพี่น้อง ตามด้วยพริก แล้วก็ผักพี่น้อง คนมันนี่พี่น้อง โอ้ย ก้อยหอยเชอรี่ แซ่บๆยามแลงพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆด้วยกัน ชิมกัน อืม
แม่
แซ่บพี่น้องมามา อืมขาด ลืมไปเลยพี่น้องลืมจังได้บุญผงชูรสพี่น้อง หลุดนัว มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง ก้อยหอย มะเขือพี่น้อง มีมะเขือแล้วก็มะแตงพี่น้อง ผักบัหลายพี่น้องสองอย่างพี่น้องมะเขือกับมะแตง มาเด้อแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง กับข้าวเหนียวพี่น้อง เยอะๆจ้า คุยกันไปพี่น้อง มา อืม แซ่บ อืม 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 เอาจ้ะ เบิ่งอืม อืม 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 เนาะ